เรื่องน้ำข้าวโพดน้องถนัดไหม
ถนัดครับ
งั้นรอแป๊บพี่ขอติดไมค์หน่อยนะ ใส่แว่นก่อน กี่นิ้ว
สองครับ
อ่ะโอเคตอบให้ถูกนะข้อนี้พันหนึ่งเรากินของเราทุกวันบ้าน
กินทุกวันครับ
ขวดที่หนึ่ง ขวดที่สอง ขวดที่สาม โอเคเอาแว่นออกได้แก้วใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามน้ำข้าวโพดร้านน้องอยู่แก้วใบไหน
โคตรละสามพันเลย
พันหนึ่งก่อนแก้วใบที่หนึ่งก่อนลองชิมใช่เปล่า
น่าจะไม่ใช่เพราะร้านเราไม่ได้อย่างนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้องใช่
ดูสีรู้เลยเหรอ
รู้ครับเพราะอันนี้มันสีเหมือนกับอันนี้ครับ
เออห้ามดูห้ามดูอ่ะชิมก่อนอันนี้แก้วที่สองใช่เปล่า
ไม่ใช่เลยเฮีย
แก้วที่สองอร่อยไหม
ไม่อร่อยเลยครับจะจืดน้ำเยอะ
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขายมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
กี่ ใบที่สามใช่ของตัวเองปะ
รสชาติดีฮะ อร่อยครับ
ตอบผิดหน้าแตกนะแก้วใบที่เท่าไหร่คือน้ำข้าวโพดร้านน้อง
ใบที่สามครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นคำตอบที่ ถูก
เย้
หนึ่งพันก่อน
ดูครับ
ต่อไหม
ได้เดี๋ยวเฮียช่วย
ใจ
ต่อครับแม่ฝากกันเลย
เฮ้ยไม่ต้องฝากเผื่อโดนยึดข้อต่อไปคณิตศาสตร์ถนัดไหม
ขนาดครับ
ถ้าพี่มีเงินอยู่ร้อยแปดสิบบาทพี่จะซื้ออะไรในร้านน้องได้บ้างให้เหลือเงินทอนน้อยที่สุด
อะโวคาโดสามห้าอันนี้ยี่ห้า
แต่ที่หนูงงอ่ะเพราะอันนี้ราคามันน้อยไงเอาอะโวคาโดบวกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง สี่ขวดหนึ่งร้อยสามขวดเป็นเจ็ดห้าเจ็ดห้าเหลือตังค์ทอนห้าบาท
เฮ้ย
ใช่ไหม
สรุปตอบว่า
นะข้าวโพดครับ
น้ำข้าวโพดเจ็ดขวดร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือหนูคิดเอง
คิดสองคนครับ